ห้าร้อย ป้า มีเงินแค่ห้าร้อยบาทแต่อยากจะได้ตู้เย็นราคาห้าพันไม่ได้หรอกจ้ะป้า
เออ ป้าขอโทษนะป้าอายุมากแล้วป้าอาจจะมองเลขผิดไปอะจ้ะ
ทีหลังเนี่ยป้าก็หัดดูให้มันดีๆก่อนนะเวลาของฉันน่ะมันเป็นเงินเป็นทองถ้าป้าไม่มีเงินเนี่ยก็ออกไปได้เลยจ้ะ
จ้ะเออป้าถามหน่อยนะจ๊ะไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเนี้ยมันมีผ่อนไหมจ๊ะ
ผ่อน ป้า ป้าจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อน ป้าหาเงินน่ะให้มันกินข้าวให้พอให้ได้ก่อนดีกว่าไหม และเนี่ยการที่จะผ่อนมันต้องมีบัตรเครดิต ตัวป้าทำอาชีพอะไรมีบัตรเครดิตกับเขาหรือเปล่า
เออ ป้าไม่มีหรอกจ้ะไอ้พวกบัตรอะไรพวกเนี้ย
ถ้าป้าไม่มีเงินป้าไม่มีบัตรเครดิตวันหลังป้ามีตังเนี่ยป้าค่อยกลับเข้ามาใหม่นะจ๊ะนู่นเลยจ้ะวันนี้ป้าออกไปก่อน
จ้ะ
มีห้าร้อย
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋าค่ะ
หยุดนะ
เฮ้ยป้าหลบไป
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยยุ่งไหมเนี่ย
ไปโอ้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ป้าเป็นอะไรไหมคะ
ป้าไม่เป็นอะไรหรอก โอ้ย
ขอบคุณป้ามากเลยนะคะถ้าไม่ได้ป้าช่วยอ่ะหนูไม่ได้กระเป๋าคืนแน่ๆเลยอะค่ะ
นี่จ้ะกระเป๋าหนูแต่ว่าไอ้กระเป๋าใบนั้นน่ะโจรมันเอาไปแล้วอะป้าดึงไว้ไม่ทันป้าขอโทษนะ
ป้าไม่ต้องขอโทษเลยค่ะแค่ป้าช่วยหนูขนาดเนี้ยหนูก็ไม่รู้จะตอบแทนป้ายังไงละค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำใจคนเราอะนะเล็กๆน้อยๆเอง
เอ่อของป้าเสียหายหมดเลยอะค่ะ เอางี้นะคะเดี๋ยวหนูชดใช้ให้ค่ะถือว่าชดใช้ค่าผักของป้านะคะนี่ค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกถือว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยป้าไม่ได้คิดอะไรหรอก
งั้นเอาแบบนี้นะคะพอดีว่าหนูเปิดร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแถวนี้ค่ะ ถ้าป้าอยากได้อะไรป้าเข้าไปเอาได้เลยนะคะ ถือว่าหนูตอบแทนที่ป้าช่วยหนู นี่ค่ะ ป้ารับนามบัตรนี้ไปนะ
โอ้ป้าขอบใจมากเลยนะเออแล้วร้านหนูชื่ออะไรอ่ะป้าอ่านไม่ออก
เอ วี Plus ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะป้าพอดีหนูมีธุระค่ะป้าสะดวกวันไหนป้าแวะเข้าไปได้เลยนะ
จ้ะ
ขอบคุณป้าอีกครั้งนะคะ
จ้ะ
อ้าว
วิว
คะ
พี่มีอะไรจะให้
อะไรอ่ะ จะเซอร์ไพรส์อะไรวิวเนี่ย แต่จะว่าวันเกิดก็ไม่ใช่นะคะ
เธอนา กว่าพี่จะได้มาเนี่ย พี่ต้องตากแดดตากลมเลยนะ
ก็ได้ ไหนอ่ะ
แตนแตนแตนกระเป๋าหรูแบรนด์เนม
โห ใบนี้มันแพงมากเลยนะคะเนี่ย พี่แดเนียลไปเอามาได้ไงอ่ะ
ธุรกิจที่บ้านพี่อะ
อืม ขอบคุณนะคะ ชอบมากเลยอ่ะ พี่แดเนียลคะ งั้น อาทิตย์นี้วิวขอยืมรถหน่อยได้ไหมคะ วิวไม่อยากนั่งรถโดยสารแล้วว่า แล้วเนี่ย
เออ
พอวิวมีกระเป๋าสวยๆอ่ะ วิวก็ต้องขับรถดีๆใช่ไหมคะ พวกพนักงานที่ร้านมันจะได้อิจฉาวิวด้วยอ่ะ
เออคือพี่
อืมนะพี่แดเนียลวิวขอยืมรถหน่อยนะ
ก็ได้ครับ
เย้ พี่แดเนียลน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ถูกใจมากเลย
เอาผักร้อยหนึ่ง
ได้จ้า อันนี้ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมผักมันช้ำอย่างนี้อะ
เออพอดีฉันรีบเอาออกมาขายน่ะแต่มันยังกินได้นะไม่เป็นไรหรอก
คราวหน้าคราวหลังเอาผักที่มันสดๆกว่านี้เอาของอย่างนี้มาขายให้ลูกค้าได้ยังไงอะไม่ซื้อหรอก
เอาไงดีเนี่ย เออ นี่ไง บัตรเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาให้มาแล้วเราก็ต้องใช้
สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้ะ
เอ่อ
อ๋อจะเอาผักไหมจ๊ะเอาเอาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ครับป้า ผมไม่ได้มาซื้อผัก
อ่ะ
ผมมีข้อมูลจะมาสอบถามเลยครับ ป้าครับ ป้าเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ
คนนี้แหละคนนี้แหละป้าเคยเห็นแต่ว่ามันมันหลายวันแล้วนะ
คนนี้เป็นโจรขโมยกระเป๋า สายสืบรายงานมาว่าเขามากบดานแถวนี้ ถ้าเกิดว่าป้ามีข้อมูลเพิ่มเติม แจ้งทางสายสืบได้เลยนะครับ
ได้เลยนี่ไอ้คนนี้มันขโมยกระเป๋าจริงวันนั้นน่ะป้าเห็นกับตาเลย
อืม ขอบคุณครับป้า
โอ๊ย อะไรมันอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย ป้า ทำไมไม่ดูอะไรเลยอะถ้ากระเป๋าฉันถลอกขึ้นมาเนี่ยป้ามีปัญญาชดใช้ไหมคะ
เออป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจป้าไม่เห็นจ้ะ
ป้านั่นเองอะ นึกออกแล้ว แล้ววันนี้ พกเงินมาเท่าไหร่ ถ้าห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเนี่ยไม่มีตู้เย็นที่ป้าอยากจะได้หรอกนะถ้าวันนี้เงินไม่พอก็ออกไปเลย
คือวันนี้ป้าไม่ได้มาซื้อตู้เย็นหรอกจ้ะป้ามาเอาของเนี่ยเจ้าของร้านอ่ะเขาให้ป้ามาเอา
ป้า เจ้าของร้าน ขอโทษนะจ๊ะพนักงานที่เนี่ยทุกคนน่ะยังไม่มีใครเคยได้เจอเลยป้าอย่ามาโมเมนะฉันไม่ชอบ
ป้าไม่ได้โกหกดูนี่สิ เนี่ยเขาให้มาจริง
แค่เบอร์โทรเลยนะป้า ไร้สาระน่ะไม่งั้นฉันจะถีบทิ้งเลยนะ
อย่าฉีกนะของป้าเอาคืนมา
ป้าปล่อยเลยนะไร้สาระสิ้นดีเลยอะไรของป้าเนี่ยโอ๊ยปล่อยฉันเจ็บกระเป๋าฉันป้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาคืนมา
ที่รัก ไปกินข้าวกันไป ทำไมนานอย่างเนี่ย
ได้ค่ะจะเสร็จแล้วแหละแต่พอดีมาเสียเวลากับอีป้าคนนี้ ขอโทษด้วยนะคะ
นี่ นี่แกแกไอ้หัวขโมยที่กระชากกระเป๋าเจ้าของร้านไปนี่
อะไรของป้าเนี่ย เนี่ยแดเนียลแฟนของฉัน เขาเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมป้ามาพูดจาแบบนี้เขาเสียหายนะรู้ไหม
ป้าพูดจริงๆนะป้าไม่ได้โกหกไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นคนขโมย
ป้า สติของป้าเนี่ยฟั่นเฟือนหรือเปล่าฮะ ไม่ซื้อแล้วยังมาพูดจาไร้สาระอีก เฮ้ยไปกันเถอะ
อย่าไปนะ
โอ๊ยป้าปล่อยนะโอ๊ย
เฮ้ยป้าไป อะไรเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอทำอะไรอ่ะ ป้าเขาทำอะไรให้ทำไมต้องรุนแรงกับป้าเขาขนาดนี้ ป้าเป็นไรไหมคะ
แล้วแกเป็นอะไรฮะเข้ามาทำอะไรที่นี่ ฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการที่ร้าน หรือว่าแกสองคนพวกเดียวกัน งั้นก็ดีเลยฉันจะได้เรียกตำรวจเนี่ยมาลากพวกแกสองคนออกไป
ผู้จัดการงั้นเหรอ งั้นเธอฟังฉันดีๆนะ ฉันชื่อโป๋ เป็นเจ้าของร้าน ที่นี่
คุณโป๋
หยุดหน้าหัวขโมย
นอกจากวันนี้ฉันจะเจอผู้จัดการใจร้ายในร้านของฉันเองแล้วเนี่ย ฉันยังได้เจอโจรขโมยกระเป๋าพร้อมกับของกลางครบเลยเหรอเนี่ย ป้าคะ หนูเห็นแล้วนะคะ ว่าป้าช่วยหนูจับคนร้ายอ่ะ นี่ป้าช่วยหนูถึงสองครั้งเลยนะคะ
นี่มันอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
ก็กระเป๋าที่เธอถืออยู่อ่ะ มันเป็นกระเป๋าของฉันที่แฟนของเธอขโมยฉันมาไงล่ะ เธอรู้ไหม ว่าแฟนของเธอเป็นโจร แล้ววันนี้นะ ฉันก็ได้เห็นพฤติกรรมของเธอที่ปฏิบัติต่อลูกค้าแล้วด้วย เดือนนี้ ฉันจะไม่จ่ายเงินเดือนให้เธอ
ผมขอตัวนำตัวนายแดเนียลไปโรงพักก่อนนะครับ
เฮ้ย
ไป
วิวช่วยผมด้วยที่ผมทำไปผมรักคุณนะวิว วิว วิวช่วยผมด้วย
ป้าคะ หนูขอบคุณป้ามากเลยนะคะที่ป้าช่วยหนูอ่ะ หนูเห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ วันนี้ถ้าป้าอยากได้อะไรในร้านของหนูอ่ะหนูให้ป้าได้ตามที่ป้าต้องการเลยนะคะ
อุ๊ยจริงเหรอจ๊ะ
ถือว่าตอบแทนป้าที่ป้าช่วยหนูดีไหมคะ
ดีจ้ะขอบใจมากเลยนะ
บางครั้งอ่ะ กรรมมันก็ติดจรวดสำหรับคนทำความชั่ว และบางครั้งอ่ะ คนทำความดีก็ควรที่จะรับผลดีตอบแทนนะคะ แม้ว่าบางครั้งการทำความดี จะไม่มีใครเห็นก็ตาม แต่วันนี้ หนูเห็นความดีที่ป้าทำนะคะ ส่วนเธอ ฉันไล่เธอออก
คุณโปคะ วิวขอโทษนะคะ อย่าไล่วิวออกได้ไหมคะวิววิวไม่รู้จริงๆอะค่ะคุณโป
ขอกระเป๋าคืนด้วย
นะคะคุณโป ป้าคะวิวขอโทษนะคะ วิวไม่รู้จริงๆอะค่ะป้า
ไปค่ะป้า
คุณโป โอ๊ย อะไรวะเนี่ย